เดิมทีทำงานเป๋นพนักงานประจำอยู่ตี้บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนค่ะ ก็ทำในส่วนของฝึกอบรมพัฒนาพนักงาน ทีนี้มาเฮาก็ต้องกลับมาดูแลป้อแม่นะคะเนาะ เพราะว่าป้อแม่เฮาก็แก่ตั๋วลงไปเรื่อยๆ ถ้าวันใดวันนึ่งเปิ้นบ่อยู่กับเฮา เฮาก็คงจะเสียใจ๋ตี้ว่าทำงานอยู่ปู๊นแล้วก็บ่ได้อยู่ดูแลป้อแม่เลย ก็เลยต้องตัดสินใจ๋ค่ะ ก็เลยเป๋นจุดหักของชีวิตว่า อันเฮาปิ๊กบ้านแล้วก็มาทำในสิ่งตี้เฮามีเริ่มต้นก็คือว่าพื้นฐานของก๋านทำเกษตรเนี่ยค่ะ ก็เลยกลับมาทำตี้บ้านแล้วก็มาอยู่กับป้อกับแม่ตี้นี่ค่ะ ในส่วนของพื้นที่ฟาร์มทั้งหมดนี่คือเดิมทีเริ่มต้นนี่เป๋นสวนมะม่วงทั้งหมด 13 ไฮ่ค่ะ แอดก็มาคุยกั๋นว่าเฮาจะเยียะอย่างใดตี้บ่อยากบ่ทำเกษตรเชิงเดี่ยวละ เฮาอยากจะเปลี่ยนมาทำแบบผสมผสาน จากตี้เฮาบ่มีบ่อน้ำ เฮาก็จะต้องขุดบ่อน้ำหื้อมีน้ำเพียงพอค่ะ แล้วก็แบ่งพื้นที่จากสวนมะม่วงทั้งหมดเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป๋นพืชสวนนะคะ ก็มีทั้งผักผลไม้ แล้วก็พืชสมุนไพรของเฮาเนี่ยประมาณ 60% ค่ะ แล้วก็แหม 30% นี่เฮาก็แบ่งมาเป๋นในส่วนของพื้นที่ในก๋านตี้เฮาจะเลี้ยงปศุสัตว์ต่างๆ ค่ะ ทั้งก๋านเลี้ยงไก่ไข่ เลี้ยงกบ เจ้า เลี้ยงป๋านะคะเนาะ แล้วก็เลี้ยงปู เลี้ยงหอยต่างๆ ค่ะ ส่วน 10% สุดท้ายนี่ก็คือแบ่งมาทำในส่วนของจุดจำหน่ายสินค้าภายในฟาร์มของเฮาตี้เฮาผลิตขึ้นมาค่ะ แล้วก็ทำเป๋นบ้านพัก รวมถึงโรงแพ็คของ แล้วก็เป๋นโรงปุ๋ยค่ะ ก็จะเป๋นขนาดเล็กๆ รวมอยู่ใน 10% นี้ค่ะ อยู่เลี้ยงตั๋วเองได้ค่ะ แต่ว่าเฮายังอยากจะหื้อเพื่อนในกลุ่มของเฮาเนาะ หรือว่าคนตี้ทำงานเกษตรเหมือนเฮาเนี่ย ปอจะมีรายได้ใกล้เคียงกั๋นกับเฮาได้ ก็ปออยู่ได้ค่ะ รายได้ถ้าเป๋นเฉพาะในแปลงพืชนี่ เฉลี่ยวันนึ่งก็จะได้ประมาณ 300 ถึง 500 บาทเนี่ยค่ะ จากก๋านตี้เฮาเก็บผักเก็บไม้ขายนะคะเนาะ มันก็จะวิ่งอยู่ประมาณนี้ค่ะ ของน้องน่าจะเป๋นเรื่องของก๋านได้เอาแนวทางคำสอนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ค่ะ มาปรับใจ๊ แล้วก็มันเกิดได้แต๊เหมือนตี้เฮาอ่านในทฤษฎีของเปิ้นมาค่ะ เฮาก็ได้ลองทำแล้วก็มันก็เกิดรายได้ แล้วเฮาก็สามารถตี้จะอยู่กับป้อแม่ได้ อย่างตี้ในหลวงเปิ้นทรงสอนว่า หื้อเฮาเนี่ยอยู่กั๋นแบบพอเพียง